อันหนทางชีวิตคิดดูเถิด เมื่อเราเกิดแล้วต้องแก่แน่ใช่ไหม หนีไม่พ้นเจ็บไข้กายและใจ จะแก้ไขอย่างไรให้ทุกข์คลาย เติมธรรมะให้ชีวิตพิชิตโรค ดับทุกโศกดับตัณหาอย่าถลำ ดับกิเลสโลภโกรธหลงจงหมั่นจำ ยึดพระธรรมพระศาสดาเป็นยาใจ สิ่งที่เราควรมีคือสติปัญญา สิ่งที่เราควรแสวงหาคือกัลยาณมิตร สิ่งที่เราควรคิดคือความดีงาม สิ่งที่เราควรพยายามคือการศึกษา สิ่งที่เราควรเข้าหาคือนักปราชญ์ สิ่งที่เราควรฉลาดคือการเข้าสังคม สิ่งที่เราควรนิยมคือความซื่อสัตย์ สิ่งที่เราควรตัดคืออกุศลมูล สิ่งที่เราควรเพิ่มพูนคือบุญกุศล สิ่งที่เราควรอดทนคือการดูหมิ่น สิ่งที่เราควรได้ยินคือพุทธธรรม สิ่งที่เราควรจดจำคือผู้มีพระคุณ สิ่งที่เราควรเทิดทูนคือสถาบันกษัตริย์ สิ่งที่เราควรขจัดคือความเห็นแก่ตัว สิ่งที่เราควรเลิกเมามัวคือการพนัน สิ่งที่เราควรสร้างสรรค์คือสัมมาอาชีพ สิ่งที่เราควรเร่งรีบคือการแทนคุณบุพการี และสิ่งที่เราควรปฏิบัติทันทีนั่นก็คือทำวันนี้ให้ดีที่สุด อย่ามัวนอนตื่นสาย อย่าได้อายทำกิน อย่าไปหมิ่นเงินน้อย อย่านอนคอยวาสนา อย่าเสวนากับคนชั่ว อย่าไปมั่วกับอบายมุข อย่าชิงสุกก่อนห่าม อย่าพร่ำก่อนทำ อย่ารำก่อนเพลง อย่าข่มเหงผู้น้อย อย่าคอยแต่ประจบ อย่าเลือกคบแต่เศรษฐี อย่าเอาดีแต่ตัว อย่าชั่วแต่ผู้อื่น อย่าฝ่าฝืนกฎระเบียบ อย่าเอาเปรียบสังคม อย่าชื่นชมคนผิด อย่าคิดเอาแต่ได้ อย่าใส่ร้ายคนดี อย่ากล่าววจีมุสา อย่านินทาพระสงฆ์ข้าเจ้า อย่าขลาดเขลาเมื่อมีทุกข์ อย่าสนุกจนลืมตัว อย่าเกรงกลัวงานหนัก อย่าพิทักษ์พาลชน แล้วก็อย่าลืมตนเมื่อมั่งมี สิ่งที่เราควรมีคือสติปัญญา สิ่งที่เราควรแสวงหาคือกัลยาณมิตร สิ่งที่เราควรคิดคือความดีงาม สิ่งที่เราควรพยายามคือการศึกษา สิ่งที่เราควรเข้าหาคือนักปราชญ์ สิ่งที่เราควรฉลาดคือการเข้าสังคม สิ่งที่เราควรนิยมคือความซื่อสัตย์ สิ่งที่เราควรตัดคืออกุศลมูล สิ่งที่เราควรเพิ่มพูนคือบุญกุศล สิ่งที่เราควรอดทนคือการดูหมิ่น สิ่งที่เราควรได้ยินคือพุทธธรรม สิ่งที่เราควรเทิดทูนคือสถาบันกษัตริย์ สิ่งที่เราควรขจัดคือความเห็นแก่ตัว สิ่งที่เราควรเลิกเมามัวคือการพนัน สิ่งที่เราควรสร้างสรรค์คือสัมมาอาชีพ สิ่งที่เราควรเร่งรีบคือการแทนคุณบุพการี และสิ่งที่เราควรปฏิบัติทันที นั่นก็คือทำวันนี้ให้ดีที่สุด ขอความเจริญสุขสวัสดิ์ พิพัฒนมงคลความสมบูรณ์พูนผล จงบังเกิดมีแก่บรรดาสาธุชน ผู้ใจบุญใจกุศลทุกคนทุกท่าน สาธุชนคนดีทั้งหลาย ลองมาพินิจพิเคราะห์กับเรื่องบางเรื่อง สักนิดสักหน่อยกันในวันนี้ คือถ้าเราต้องการสิ่งใด แล้วก็คิดว่าสิ่งนั้นมันจะเป็นไปตามที่คิด หรือความต้องการ ที่เราเรียกกันว่าความหวัง เช่น หวังจะให้คนรัก หวังจะมีโชค หวังจะรวย ซื้อหวยก็หวังจะถูก มีทุกข์ก็หวังสบาย สอบก็หวังจะได้ ทำงานก็หวังจะได้ขึ้นเงินเดือน เจ็บป่วยก็หวังจะหาย ค้าขายก็หวังได้กำไร แม้แต่ตายก็หวังว่าจะได้ไปสวรรค์ นั้นความหวังนี้เนี่ย ทำให้คนเรารู้สึกมีความกระตือรือร้น พยายามสร้างตัว แม้แต่ทหารที่เข้าไปรบในสนามรบ อย่างไรเสียก็หวังจะเป็นฝ่ายชนะ เนี่ย นักมวยชกก็หวังจะเป็นแชมป์ นั้นความหวังนี่เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับสามัญชนทั่วไป และก็ไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไร หากแต่ว่าผู้นั้นได้ตั้งความหวังไว้ในทางที่ถูกที่ควรหรือไม่ น่าเป็นห่วงตรงที่ว่าความหวังกับความผิดหวังเนี่ย มันมักจะเป็นของคู่กัน ญาติโยมทั้งหลาย เนี่ย ความหวังมีอยู่ที่ไหน ความผิดหวังก็มีอยู่ที่นั่น คล้ายๆเหมือนกับคนกับเงา คนไปไหนเงาก็ไปที่นั่น นั้นความหวังนั้นมีผลสองอย่าง นั่นก็คือสมหวังแล้วก็ผิดหวัง สมหวังก็ทำให้ชีวิตสดชื่น เป็นสิ่งที่เรารักและก็ต้องการ ส่วนความผิดหวังนี้ทำให้เราอับเฉา ไม่สดชื่นร่าเริง เป็นสิ่งที่เราไม่ต้องการ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดจากเหตุ เหมือนความผิดหวัง ก็เกิดจากความหวังเป็นต้นเหตุ ขนาดความหวัง ขนาดของความหวังนั้นมีอยู่3ขนาดญาติโยมทั้งหลาย 1ก็คือหวังยาก 2ก็คือหวังมาก ประการที่3ก็คือหวังไกล นะ 1ความหวังยากนะ อะไรที่เรียกว่าหวังยาก คือพูดง่ายๆหวังที่เป็นไปได้ยากนั่นแหละ มันมีความยากอยู่ในตัวอยู่แล้ว นะ ท่านผู้รู้ท่านได้กล่าวเขาไว้ว่าหวังยากที่สุดนี่คือหวังในตัวคน หวังยากมากก็คือหวังในสิ่งของ ส่วนหวังยากก็คือหวังในเหตุการณ์ หวังในคนก็คือหวังจะให้ใครคนหนึ่งเป็นไปอย่างที่เราคิด เช่น หวังจะให้เขาช่วยเรา หวังจะให้เขารักเรา หวังจะให้เขาดี แต่ถ้าไม่เป็นไปตามที่เราหวังก็เป็นทุกข์ นี่เริ่มผิดหวังละ นะ นั้นธรรมดาคนมีอยู่สองฝ่ายก็คือกายกับใจ ควบคุมไม่ได้ทั้งสองอย่าง ญาติโยมทั้งหลาย นี่คือหวังในคน อีกประการหนึ่งคือหวังในสิ่งของ สำเร็จได้ยากน้อยกว่าในคน เพราะว่า ของมันมีแต่ตัวแต่ไม่มีหัวใจความกลับกรอกมันก็ไม่มี หรือมีแต่เพียงหน้าเดียว หวังในของที่ว่าเช่น หวังว่าลังสาดจะดกปีนี้ หวังว่าทุเรียนจะติดมาก หวังว่าข้าวในนาจะดี จะได้ค่าข้าวคืนมาไวๆอย่างนี้เป็นต้น นะ นี่เราก็ไปหวังเอากับมันเฉยๆ โดยที่ไม่รู้เรื่องกับเราเลยสักนิด สิ่งเราที่เราหวัง แม้เราจะบอกว่า มันเป็นของเราก็จริง แต่สิ่งเหล่านั้นมันไม่เคยยินยอมว่ามันเป็นของเราเลยสักน้อย สังเกตดูตัวอย่างญาติโยมทั้งหลายเวลาไฟไหม้บ้าน เวลาเจ้าของบ้านวิ่งออกมาจากบ้านนั้นเนี่ยพวกโต๊ะตู้ แก้วแหวนเงินทองเฟอร์นิเจอร์ราคาแพงๆที่เราหวงแหนนักหนา มันวิ่งตามเราออกมาหรือเปล่า ก็ไม่ กลับปล่อยให้ไฟไหม้หมด หรือตัวอย่างเข้าในนา หรือดอกไม้ ดอกกุหลาบถึงเวลาก็ร่วงโรย นี่เขาเรียกว่าหวังในสิ่งของ ประการต่อมาคือหวังในเหตุการณ์เช่นหวังว่าจะสอบได้เงินเดือนจะขึ้น ฝนจะตกน้ำจะไม่ท่วม เหตุการณ์อย่างนี้เนี่ยพอจะทำนายได้แต่ก็อาจผิดหวังได้ ท่านผู้รู้ท่านถึงกล่าวเขาไว้ว่าจะหวังสิ่งใดต้องตั้งเปอร์เซ็นต์ของความหวังเขาไว้ นะฮะ หวังในคนเนี่ยมีโอกาส ผิดหวัง 75% จะสมหวังแค่ 25% เท่านั้น ส่วนหวังในสิ่งของ ก็มีโอกาสและก็สมหวัง 50% เท่ากัน หวังในเหตุการณ์ เขาบอกสมหวัง 75% แต่ผิดหวัง 25% นั้นถ้าตั้งความหวังไว้อย่างนี้เนี่ยความผิดหวังจะน้อยเพราะว่าเราตั้งงบประมาณเปอร์เซ็นต์ความหวังหรือความผิดหวังไว้ล่วงหน้าแล้วนั่นเองญาติโยมทั้งหลาย นะ นั้นก็พิจารณาดูก็แล้วกัน นี่เขาเรียกว่าความหวังยาก ประการต่อมาคือความหวังมาก ก็คือหวังเกินเหตุ เช่น หวังจะเป็นเศรษฐีเงินล้าน นะ หวังจะเป็นใหญ่มีอำนาจมากกว่าคนทั้งหลาย หวังจะให้ทำอะไรก็มีคนชมทั้งเมือง อย่างนี้เป็นต้น หวังอย่างนี้เขาเรียกว่าหวังมาก คนที่หวังมากนั้นเนี่ย ยากนักที่จะสมหวัง เหมือนหวังอยากจะกินส้มตำอร่อยๆไม่ถึงนาทีก็หวังเสร็จ แต่กว่าจะได้กินจริงๆนั้นน่ะแม่ครัวทำแทบตาย กว่าจะสำเร็จทั้งลุกทั้งเดิน เดี๋ยวซ้ายหันเดี๋ยวขวาหัน <laughs> ประการต่อมาคือหวังไกล ความหวังในสิ่งที่ห่างไกลเกินไป กว่าจะสมหวังได้ต้องคอยแทบแย่ เช่นหวังว่าจะสบายตอนแก่ หวังว่าจะไปสวรรค์เมื่อตาย หวังว่าจะถูกหวยรวยเบอร์แล้วจะทำบุญ จะเห็นได้ว่าความหวังนั้นน่ะนอกจากจะเป็นสุขแล้วก็ยังเป็นทุกข์อีกด้วยญาติโยมทั้งหลาย คือต้องทุกข์ที่รอนาน การรอนานบางทีก็เป็นการยาก ที่จะสมหวังหรือสำเร็จได้ เข้าตำราที่ว่าหวังน้ำบ่อหน้าน้ำหน้าบ่มี สุนทรภู่ได้กล่าวเขาไว้ว่าทางไกลตาอุปมาเหมือนเสียเนตร งั้นการหวังอะไรที่ไกลเกินไปนั้นเนี่ยเราต้องเสียเวลารอนานจนกว่าจะสมหวัง บางครั้งบางทีก็ชวดไปเสียเฉยๆนั้นทำอย่างไรเราจึงไม่ผิดหวัง ญาติโยมทั้งหลาย หรือถ้าผิดหวังจะทำอย่างไร การป้องกันที่จะไม่ให้เกิดความผิดหวังขึ้นต้องแก้ที่ต้นเหตุก็คือการตั้งความหวังนั่นแหละ เหมือนความเศร้าโศก เกิดจากคนรักของรัก พระพุทธเจ้าตรัสว่าปิยโตชายเตโสโก เราจะต้องระวังในเรื่องของความหวังที่ยากหวังมากและก็หวังไกล และจะปลอดภัยไปได้มาก แต่หวังที่มีโอกาสผิดหวังมากที่สุดก็คือหวังในคน พ่อแม่หวังในลูกย่อมจะผิดหวังในลูก ครูอาจารย์หวังในศิษย์ย่อมผิดหวังในศิษย์ เพื่อนย่อมผิดหวังเพราะเพื่อน พ่อแม่หวังลูกจะกตัญญูเลี้ยงดูเมื่อเฒ่าแก่ สุดท้ายปรากฏบางทีบางครั้งมันก็เอาทรัพย์สมบัติไปแล้วมันก็ทอดทิ้ง นี่เป็นตัวอย่างที่น่าคิดญาติโยมทั้งหลาย เพราะฉะนั้นเนี่ย ให้หวังสิ่งที่เป็นไปได้แล้วจึงจะมีโอกาสสมหวัง เราท่านทั้งหลายก็ลองพินิจพิเคราะห์ แล้วก็พิจารณาเอาก็แล้วกันญาติโยมทั้งหลาย สิ่งหนึ่งประการใดเนี่ยพยายามยึด หลักของการปฏิบัติตน ในเรื่องของการทำคุณงามความดีหรือสร้างดีไว้ให้มาก การเสกสร้างดีเป็นกิจของชีวิต เป็นงานที่ทุกชีวิตเรียกร้องแสวงหา เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องรักษาดีเดิมแล้วก็เพิ่มเติมดีใหม่ให้แก่ชีวิตให้ได้ เนี่ย ทุกคนล้วนแล้วแต่มีดี ไม่เสมอเหมือนกัน มีลักษณะหลายประการญาติโยมทั้งหลาย ประการที่หนึ่งดีนอกแต่ในเสีย ประการที่สองนอกเสียแต่ในดี ประการที่สามในก็ดีนอกก็ดี ประการที่สี่สุดท้ายนอกก็เสียในก็เสีย ที่บอกว่าดีภายนอก แต่เสียภายในก็หมายถึง ดีแต่รูปร่างหน้าตาผิวพรรณ บุคลิกสง่าเป็นคนเน่าใน บุคลิกสง่าแต่เป็นคนเน่าในก็คือใจเสีย เรียกว่าสวยแต่รูปแต่จูบไม่หอมนะฮะ ข้างนอกสดใสข้างในเป็นพงหรือว่าหน้าเนื้อใจเสืออย่างนี้เป็นต้นนี่เขาเรียกว่าดีภายนอกแต่เสียภายใน ประการที่สองนอกเสียแต่ในดี ก็หมายถึงบางคนแม้ดูภายนอกจะหมดเสน่ห์ รูปร่างผิวพรรณบุคลิกไม่งามสง่า แต่จิตใจเปี่ยมไปด้วยคุณธรรมเยือกเย็น ไม่วู่วามเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ไม่เห็นแก่ตัวอย่างนี้เป็นต้น นี่เรียกว่านอกเสียแต่ในดี ประการที่สามในก็ดีนอกก็ดี หมายถึงว่าผู้ที่มีกำลังสองดีทั้งร่างกายและจิตใจผนวกด้วยกัน หญิงก็สวยชายก็งาม กิริยามารยาทเรียบร้อยละไมพร้อมละม่อมพลิ้ง มีคุณสมบัติผู้ดีอ่อนน้อมอ่อนหวานและก็อ่อนโยนนี่เขาเรียกว่าในก็ดีนอกก็ดี ประการสุดท้ายนอกก็เสียในก็เสีย อย่างนี้เรียกว่านอกร้ายในก็เลว เป็นการเสียกำลังทั้งสองกำลัง กิริยามารยาทนะ ก็ต่ำช้าวาจาก็หยาบคาย จิตใจไร้เมตตากรุณา นะเหมือนคำโบราณที่บอกว่าหน้าเนื้อใจเสือนี่แหละ หรือว่าหน้าไหว้หรือหลังหลอก ภายในมีแต่สนิมภายนอกก็ขาดเสน่ห์ เป็นคนที่ไม่มีใครคบ เป็นผลไม้เขาก็โยนทิ้ง บางแห่งท่านเปรียบชีวิต บุคคลและความดีไว้น่าคิด โดยอุปมาคล้ายๆดอกไม้หลายชนิดญาติโยมทั้งหลาย เปรียบเทียบบุคคลกับดอกไม้อย่างไร บางคนรูปร่างเป็นเสนียดแต่นิสัยเป็นเสน่ห์ อุปมาเหมือนดอกไม้ ที่สีไม่สวยแต่มีกลิ่นหอมนี่ถือว่าดี บางคนรูปร่างเป็นเสน่ห์ แต่นิสัยเป็นเสนียด อุปมาเหมือนดอกไม้ที่มีสีสวย แต่กลิ่นเหม็น หรือสีสวยแต่ไร้กลิ่น เช่นดอกหน้าวัว ดอกอุตภิษ อย่างนี้เป็นต้น นี่เขาเรียกว่าไม่ดี เนี่ย บางคนรูปร่างเป็นเสน่ห์ จิตใจก็เป็นเสน่ห์ อุปมาเหมือนดอกไม้ ที่มีสีก็สวย กลิ่นก็หอม เช่นดอกกุหลาบ ดอกมะลิ อย่างนี้เป็นต้น บางคนรูปร่างเป็นเสนียด ซ้ำจิตใจยังขาดเสน่ห์ ใจดำ ใจทราม ใจง่าย ใจร้าย ใจคด ใจแคบ อุปมาเหมือนดอกไม้ ที่มีสีไม่สวย กลิ่นก็เหม็น ซ้ำถูกแล้วก็คัน เช่นตำแยหมามุ้ยอย่างนี้เป็นต้น ญาติโยมทั้งหลาย งั้นตัวดำแต่ใจดีนี่ถือว่าใช้ได้ ตัวขาวแต่ใจดำใช้ไม่ได้ ฉลาดแต่ขี้เกียจก็ไม่ดีอีก โง่แต่ขยันก็อันตรายอีก งั้นก็พิจารณาพิเคราะห์ดูกันให้ดีก็แล้วกัน ญาติโยมทั้งหลาย อันคนดีมิใช่ดีด้วยที่ทรัพย์ ไม่ใช่นับโคตรเหง้าเผ่าพงศา คนดีนี้ดีด้วยการงานนานา อีกวิชาศีลธรรม เขาเรียกว่านำให้ดี มีคำโบราณท่านกล่าวไว้น่าคิดตอนหนึ่ง ท่านบอกว่าเป็นนาก็ชอบให้ไถ เป็นไร่ก็ชอบให้พรวน เป็นสวนก็ชอบให้ฟื้น นะ เพราะว่าปลูกแล้วจึงจะงอกงามมีผลไพบูลย์ แม้คนเราก็เช่นเดียวกัน ควรที่จะได้ฟื้นหรือพรวนจิต เพื่อฉีดชาร์จหรือหว่านพืชคือคุณธรรมเข้าสู่จิตใจ คุณธรรมที่ออกจะย่อหย่อนและขาดเอาใจใส่ ไร้ผู้ปฏิบัติ จนเกิดผลร้ายต่อตนและก็สังคมในขณะนี้ก็คือ 1. ความเป็นผู้ขาดระเบียบวินัย 2. ขาดความกระตือรือร้น 3. สลุยสลายไม่ประหยัด 4. ไม่ซื่อสัตย์และ 5. ขาดความกตัญญูนะ ความเป็นผู้ขาดระเบียบวินัย ก็สังเกตดูเอาก็แล้วกัน มักทำอะไรตามใจของตัวเอง ไม่นิยมกฎกติกา จนมีคำพูดว่าทำอะไรได้ตามใจคือไทยแท้ ทำให้เกิด เขาเรียกว่าเกะกะภาวะสับสน ยุ่งเหยิงในบ้านเมือง หลายสิ่งหลายประการที่เราประสบพบเจอในขณะนี้ก็เห็นชัดเจน ญาติโยมทั้งหลาย ประการต่อมาขาดความกระตือรือร้น สิ่งเหล่านี้เนี่ยทำให้ชีวิตเขาเรียกว่าถอยหลัง ทำงานแบบเสียไม่ได้ เช้าชามเย็นชาม ทำตัวดุจต้นไม้หน้าแล้งนะ หลายหน่วยงานก็มีให้เห็นกันอยู่ ประการที่สามสุรุ่ยสร่ายไม่ประหยัด เป็นคนฟุ้งเฟ้อ ทำหน้าใหญ่ใจเติบไม่ประหยัด เป็นต้นเหตุให้อัตคัดขัดสนกลายเป็นเศรษฐีหน้าซีดก็เยอะแยะไป ประการที่สี่ไม่ซื่อสัตย์ คือเป็นคนไม่จริง ใครจะคารวะนับถือ คนจริงมีคุณไม้จริงมีค่า แต่คนไม่มีคุณ หรือคนไม่จริงก็เสื่อมคุณค่าได้เหมือนกัน ประการต่อมาขาดความกตัญญู นะ ความกตัญญูเป็นมารดาแห่งความดีทั้งปวงญาติโยมทั้งหลาย ธาตุที่สำคัญที่สุดในคนก็คือธาตุกตัญญู ผู้ขาดกตัญญูเป็นคนขาดดี เพราะกตัญญูเป็นเครื่องหมายรับประกันยี่ห้อของคน เพราะฉะนั้นนับแต่นี้ ก็พึงวิวัฒนาการจริตอัธยาศัย ของเราท่านทั้งหลาย ด้วยคุณธรรมในทางพระพุทธศาสนาก็แล้วกัน มีระเบียบวินัยตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ มั่งมีด้วยประหยัด ซื่อสัตย์ต่อคนและความดีและกตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณ นั้นหลักการอะไรก็ตามที่จะทำให้กิจและชีวิตของเราดีขึ้นทุกสิ่งทุกอย่าง มุ่งให้เกิดความงอกงามไพบูลย์แล้วเนี่ยจะต้องอาศัยองค์ประกอบที่สำคัญ ที่เรียกว่าทฤษฎีสามชอให้ได้ ทฤษฎีสามชอนี้มีอะไรบ้างประการที่หนึ่ง ก็คือทำให้เขาชอบ เนี่ย ชอบในที่นี้ก็คือชอบธรรมชอบใจชอบด้วยเหตุผล มีความสะอาดสุจริตยุติธรรมเป็นต้นเหตุ นี้เขาเรียกว่า ทำให้เขาชอบ อีกประการหนึ่งคือทำให้เขาช่วย นะ ผู้ที่เกี่ยวข้อง คิดช่วยเหลือด้วยความเห็นใจเต็มใจ มีเมตตากรุณาเป็นต้นเหตุอย่างนี้เป็นต้น ประการสุดท้ายก็คือทำให้เขาเชิด ผู้ใหญ่ หาทางที่จะเชิดชู ยกย่องให้ความเจริญก้าวหน้าด้วยยศและตำแหน่ง มีสติวิริยะขันติและจาคะเป็นต้นเหตุ นี่คือเรียกว่าทฤษฎีสามชอ ทำให้เขาชอบทำให้เขาช่วยและก็ทำให้เขาเชิด ญาติโยมท่านใดปฏิบัติในหลักทั้งสามชอนี้ได้ชื่อว่ามีพรอยู่ในตัว ผลจากการกระทำก็จะกลายเป็นคล้ายๆแสงอัญมณีที่แวววับบาดตาบาดใจ เรียกร้องให้ผู้ใหญ่และเพื่อนพ้องน้องพี่ หันมาแลเหลียวเราเอง สิ่งที่พึงระวังก็คืออย่าทำงานหรือดำเนินชีวิต ด้วยการกระทำให้เขาชังหรือแช่ง แต่จงทำให้เขาเชียร์ เนี่ย เขาจะชอบเขาจะช่วยเขาจะเชิด เขาจะชังเขาจะแช่งหรือเขาจะเชียร์ อยู่ที่เราทำถูกหรือผิดเป็นสำคัญ ธรรมใดไม่พินิจ ได้ความผิดเป็นกำนัน ไม่ทำเฝ้าแต่ฝันไม่มีวันจะสมใจ ผู้ใดใฝ่เกียจค้านอย่าหวังงานการสุขใส ความหมั่นเท่านั้นไซจะพึงได้การงานงาม เอานะ ฝากศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ไว้พินิจพิจารณา ดูก็แล้วกันว่า หลักธรรมไหนที่เป็นประโยชน์โภชนาการ ในการดำเนินชีวิตโดยอาศัยการประยุกต์ของญาติโยมแต่ละคนแต่ละท่าน ไม่ว่าจะเรื่องในของการหวัง ความหวังในคนหวังในของ หวังในเหตุการณ์หรือหวังอะไรต่อมิอะไร เนี่ยอาตมาภาพก็เปรียบให้เห็นถึงคน ดีนอกดีใน ดีนอกแต่ในเสียเป็นอย่างไร นอกเสียแต่ในดีเป็นอย่างไร ในก็ดีนอกก็ดี นอกเสียในก็เสียก็เปรียบเทียบให้ญาติโยมทั้งหลาย ได้สดับรับฟังกัน เนี่ยนิสัยที่เราควรจะเพาะปลูกตั้งแต่บัดนี้ ไม่ว่าจะเป็นมีระเบียบวินัยตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ มั่งมีด้วยความประหยัด ซื่อสัตย์อดทนต่อคนและความดีกตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ถือว่าเป็นธรรมะ ในทางพระพุทธศาสนาที่วางหลักให้ญาติโยมทั้งหลายเข้าไว้แล้ว นั้นสำคัญมากในเรื่องของการศึกษาธรรมะให้เข้าใจให้ถึง ให้ซึ้งแล้วก็ไปประยุกต์ เพื่อให้เกิดประโยชน์ในการทางปฏิบัติ ธรรมะจะบังเกิดผลได้ทางเดียวก็คือการปฏิบัติตามธรรมะ ไม่ใช่เพียงการอ้อนวอนญาติโยมทั้งหลาย เปรียบเสมือนมีล่มอยู่ในมือแต่ไม่กางล่ม ล่มก็ช่วยอะไรเราไม่ได้ มียาอยู่ในกระเป๋าแต่ไม่กินยา ยาก็ช่วยให้เราหายจากโรคไม่ได้ฉันใด เรียนธรรมะรู้ธรรมะ แต่ไม่ปฏิบัติตามธรรมะธรรมะก็ช่วยไม่ได้ฉันนั้น บางคนบางท่านจบปริญญาไม่รู้กี่แขนงกี่สาขา จัดได้ว่าเป็นผู้ฉลาด แต่ไม่ได้ดำรงตนอยู่ในคุณธรรมตามฐานะนั้นก็เข้าตำราว่าความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอด หรือความรู้ท่วมตัวแต่รักษาหัวไม่รอด นั้นการปฏิบัติธรรมนั้นเนี่ย ข้อสำคัญก็คือต้องพยายามดึงตัวขึ้นไปหาธรรมะญาติโยมทั้งหลาย ไม่ใช่ทำไม่ได้แล้วไปฉุดเอาธรรมะลงมาหาตัว คือตีความหมายให้มันหย่อนลง ผลที่สุดตัวเราเองก็ไม่มีวันดีขึ้น เหมือนคนอยากอยู่บนที่สูง แต่ไม่อยากปีนเขา จึงพังภูเขาลงมาหาตัว ผลที่สุดฐานะของตัวเองก็เท่าเดิม ดังได้พูดมาแล้วว่าธรรมะเป็นอุปการะแก่การงานแก่ญาติโยมทั้งหลาย เพื่อความเจริญก้าวหน้าและความสุขทั้งมวลนั่นคือผล คุณและความสำคัญของธรรมะ ถ้าจะพูดให้ชัดเจน ก็คือธรรมะ สำคัญก็คือบันดาลคนให้เป็นคนดี ธรรมะไปอยู่ที่ไหนที่นั่นก็ดีทั้งนั้นญาติโยมทั้งหลาย พ่อแม่มีธรรมะ ก็เป็นพ่อแม่ที่ดี ลูกมีธรรมะก็เป็นลูกที่ดี ครูบาอาจารย์ข้าราชการทหารตำรวจ มีธรรมะก็เป็นข้าราชการที่ดี สามีภรรยามีธรรมะก็เป็นสามีภรรยา ที่ดีต่อกัน พระสงฆ์องค์เจ้ามีธรรมะในการไปปฏิบัติก็เป็นพระสงฆ์องค์เจ้าที่ดี นั้นทุกๆแห่งที่มีธรรมะอยู่ ความดีย่อมไม่สิ้นไปจากที่นั่น แม้แต่คู่ต่อสู้กัน ถ้ามีธรรมะก็ได้รับคำชมว่าเป็นคู่ต่อสู้ที่ดี แพ้เขาแล้วแต่ถ้าแพ้ยังมีธรรมะ ก็ได้รับความเห็นใจจากผู้แพ้ที่ดี ผู้ชนะถ้าชนะยังมีธรรมะ ก็เป็นผู้มีสรรเสริญไม่ใช่ขี้แพ้ชวนตีหรือชนะแล้วทับถม เพราะฉะนั้นญาติโยมทั้งหลาย ธรรมะที่น้อมนำมาให้ญาติโยมทั้งหลายได้สดับรับฟังกัน นะเป็นธรรมะที่ได้รับการเรียกร้องในทุกที่ทุกแห่งทุกหน มีความสำคัญมาก งั้นฝากญาติโยมทั้งหลายพินิจพิเคราะห์กันก็แล้วกันนะโยมนะ